เอาแล้วก็มาต่อกันเลย รอบนี้เล่นเป็น กวนยู จัดไปครับ
Liu Bei and Zhang Fei earned a hard-fought victory,
เล่า ปี่และเตียวหุยได้รับชัยชนะ ในการต่อสู้เพื่อปกป้องซีจิ๋ว
successfully defending Shu. Afterward, Tao Qian bequeathed the lands of Shu to Liu Bei before he passed away.
หลังจากนั้นโตเกียมได้ยก ซีจิ๋วให้กับเล่า ปี่ก่อนที่ เขา จะเสียชีวิตลง
Finally,
ใน ที่สุด
Liu Bei had a land to call his own.
เล่าปี่ก็มีดิน แดนเป็น ของตัวเองสักที
Meanwhile, Cao Cao had taken yet another step toward conquering the land.
ในขณะเดียวกันโจโฉ ก็ก้าวไปอีกขั้นของการพิชิตดินแดน
For he had taken the emperor into his custody
เพราะเขามีองค์จักรพรรดิอยู่
after rescuing him from the rebels of Dong Zhuo's army.
ซึ่งได้ ช่วยเหลือมาจากตั๋งโต๊ะ
Sympathizing with the plight of the Han court,
ด้วยความเข้าใจ ในราชวงศ์
Liu Bei came to a compromise with Cao Cao.
ฮั่น เล่าปี่ จึงประนีประนอมกับโจโฉไปก่อน
And receiving imperial edicts through Cao Cao, he did battle across the land in the name of the emperor.
และด้วยราช โองการ ของ จักรพรรดิที่ผ่าน มือโจโฉ เขาก็ได้ต่อสู้ในนามองค์จักรพรรดิ
It was then that a dark shadow appeared to block Liu Bei from carrying out his orders.
ตอนนั้น เองเงามืดได้ ปรากฏตัว เพื่อขวาง เล่าปี่เอาไว้ จากหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมาย
Lu Bu,
มา
who had been under Liu Bei's protection,
ลิโป้ซึ่งเคยอยู่ภายใต้
used this absence to raise an army of his own.
การคุ้มครองของเล่า ปี่ ได้ฉวยโอกาสตอนที่เขาไม่อยู่ สร้าง
And within the blink of an eye, he had captured Shu.
กองทัพขึ้นมา แล้วในพริบตาเดียวเขาก็ต้องสูญเสียซีจิ๋วไป
Once again, Liu Bei was forced to wander the land
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เล่าปี่จะต้อง ท่องยุทธ ภพไปทั่ว
until Cao Cao offered his assistance.
ดินแดน จนกระทั่งโจโฉ ยื่นมือเข้ามาช่วย
He agreed to take in Liu Bei and his sworn brothers
เขา ตกลงที่จะรับเล่าปี่และพี่น้อง
and mobilized his troops to reclaim Shu.
ดอกท้อของเขาเ พื่อรวมกำลังยึดซีจิ๋ว กลับคืนมา
Liu Bei was extremely grateful for Cao Cao's generosity,
เล่าปี่ขอบคุณในน้ำใจของ โจโฉ
and together they set out for Xiapi.
และพวกเขาก็เดินทางไปที่แห่ฝือด้วยกัน
There was no way that he could know what cruel, cold, and calculating scheme
ไม่มี ทางที่เขาจะรู้ว่า แผนการที่โหดร้ายเย็นชา
truly lay within Cao Cao's heart.
ที่มันอยู่ใน ใจโจโฉเป็นเยี่ยงไร สนามรบที่แห่ฝือโดยกวนยู รอบนี้เราก็ได้เล่นเป็นกวนยูอีกครั้งหนึ่ง เช็คอาวุธก่อน เงามังกรเขียวยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกมาต้องไปเล่นใน Conquest Mode skill อัพหมดแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะงั้นก็ไปลุยกันเลยไปคุยกับโจโฉ ว่าไงท่านพี่โจโฉ
Xiapi is a castle surrounded by water.
แห่ฝือ คือปราสาทที่ถูกล้อมรอบด้วย
If we flood it, it will quickly fall before us.
น้ำ ถ้าเรา ทำให้น้ำท่วมได้ มันจะพังต่อหน้าเราเลย
Then we simply need to finish off Lu Bu once he's exhausted his troops.
จากนั้นเราก็จัดการกับ ไอ้ลิโป้มัน ซะ เมื่อมันหมดพลังไป
However, Lu Bu is one of the mightiest warriors this land has ever seen.
แต่อย่างไร เสีย ลิโป้ก็ยังเป็นหนึ่งใน นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดิน
Even if our plan is successful,
แม้ว่าแผนของเราจะสำเร็จ
we mustn't let down our guard.
แต่เราก็ต้องยกการ์ดป้องกันอยู่เสมอ
Indeed, most perceptive of you.
ก็จริง ขอบใจเจ้ามาก
However, we have no time to waste.
เอาละ อย่าปล่อยให้เวลาเสียไปโดยเปล่าได้
We must begin the attack.
เราไปเริ่มทำการบุกโจมตีกันเถอะ ประตูเปิดแล้วพร้อมบวก
We will begin our assault on Xiapi Castle.
ถาม ว่ายากไหมยาก
Guan Yu,
เราจะเริ่มจากการเข้าโจมตีปราสาทแห่ฝือกวน
this will be your chance to prove your worth.
อยู่ นี่เป็นโอกาสของเจ้าที่จะได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ขั้นแรกที่เราต้องทำคือจัดการพวกแม่ทัพที่มันอยู่บริเวณดอยโดยรอบ <laughs> โดยรอบปราสาทอะนะเนี่ยเอาเซ่มา กวนอูเล่นง่ายอยู่ อึ๊บหมูเสา ซึมเข้าไป ตีแบบต่อเนื่องเดี๋ยวศัตรูทะลวงกาดมาได้ เฮือ เอาเด้มาโอ้ตาอึ๊บนี่ อึ๊บจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าตีหนักไม่โดน <laughs> ไม่เป็นไร ท่านี้แหละหากินได้ตลอดท่าพิเศษพิเศษไม่ต้องใช้ภาคนี้นะเรียบร้อยไปหนึ่ง วู้ฮู้ ตีต่อเนื่องถ้ามีศัตรูอยู่ เก็บดาบมาบวกหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปก็ ป้อมข้างบน ต้องจัดการมันก่อน เราจะได้ทำอะไรง่ายขึ้นถ้าปล่อยมันทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะ ลำบาก เออป้อมหนึ่ง มา โอ้อ่ะเฮ้ยจอย ไอ้ห่าเอ้ยโอ้ยสายหลวมเกือบไปแล้วมึง <laughs> เฮ้ย ซึมเข้าไป ผมใช้จอย ps4 เล่นไงมันต้องเสียบสายอยู่ตลอด สงสัยใช้บ่อยไป <laughs> มันก็เลยหลวมๆนิดนึงต้องขออภัยนะ พอตัวละครมันหยุดกระทันหัน ซึมเข้าไป <laughs> กระเด็นโอ้จ้าเอ้ยจับไม่โดน เอาดิ เฮือ
Our flood attack has destroyed the peasants'
โอ้อุทกภัยอุทกภัยครั้งนี้จะทำลายพืชไร่ของชาวบ้านได้นะ
This
ข้ารู้สึกไม่ดีเลย
Focus on the battle.
พี่ชายเราต้องเน้นในการต่อสู้กันดิอย่าเพิ่งไปสนเรื่องอื่น
Be happy.
แต่การ lubu ได้ เดี๋ยวชาวบ้านก็ happy เอง ไอ้คนทรยศลิโป้ มึงจะต้องชดใช้ <laughs> ตามนั้น ไอ้เล่าปี่ก็ห่วงอะไรไม่เข้าเรื่องเลยเนาะ ทำตัวเป็นคนดีตลอด ทั้งๆที่ตัวตัวเองก็ไม่ได้ดีโขอะไรมากหรอก เย่ โจโฉบางครั้งก็ยังดีสักกว่าไม่
Truly an inspiring sight to behold.
<laughs> อย่างว่าแหละเขาต้อง
I must follow your lead.
บทของเขาคือพระเอกเว้ย <laughs> เอาเราไปกันเถอะจงตามข้าพเจ้ามา เราจะไปตีฐาน ของพวกมัน เดี๋ยวตรงนี้มีอีกหนึ่งจุด
So you are my next opponent.
ไอ้เล็งพวกนักธนูไว้ก่อนเลย ไอ้พวกนี้ตัวต่อชั้นดี จ้อหนึ่งร้อยตัวแรกมาแล้วโอ้ขวานวิ่งไปเก็บเฉยๆไม่ได้ <laughs> ต้องตีไป หมูโซ ท่าที่สอง เอาดิ โจว่าซึม โช หนึ่งสองสาม แล้วก็ มูโซเข้าไป กระจาย <laughs> เวลาเราใช้มูมูโซส่วนใหญ่
For yours is the first
บอทมันจะลดกาดลงเว้ย อ่านะเฉพาะภาคนี้นะ ภาคแปดก็น่าจะใช่ด้วยมั้ง เดี๋ยว เตียวเลี้ยวเตียวเลี้ยวอยู่ข้างบนปรากฏตัวมาแล้วเราต้องรีบไปดักหน้าเขาเลย เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นตัวปัญหาซะ เขาเป็นทหารเอกของลิโป้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นฝีมือความเก่งไม่ต้องพูดถึง แต่ถ้ามาเจอกับกวนอุกวนยูแล้วก็ <laughs> ยังไงเตียวเลี้ยวก็ไม่รอดหรือเปล่า ใครจะเสร็จใครกันแน่ ดักรอไว้เลยจังหวะนี้เพราะว่าเตียวเลี้ยวจะมีพวกนักธนูตามมาด้วย เออฮ่า มาดิ จางเลียว ทำไมเจ้าต้องรับใช้ลิโป้มันด้วย
No words are needed on the
ไม่จำเป็นต้องพูด ถ้าเราอยู่ในสนามรบ มาสู้กันดีกว่า โอ้ว้าเฮ้ย มูโซลมพายุยังยังไม่หมด ต่อ ฮือ มาดิมาโอ้จ้า มูโซ ปึ้ม อ่ะยังโดนอยู่ ยังมีมูโซอีกเม็ดนึงใส่ไปเลย ตึ้ม เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวแล้ว เฮ้
Yuan Shu's army is here?
กองทัพของอ้วนสุดมันมาแล้ว
Surely.
มันมาอยู่ข้างลิโป้แน่นอน จัดไป
Is this
นี่คือจุดสิ้นสุดของเส้นทางนักรบของข้าหรือ
I claim another victory in the name of
ไม่จำเป็น <laughs> เอ๊ะจุดสีเขียวมันอยู่ข้างล่าง
warrior, and
เขาเป็นนักรบที่แท้จริงและด้วยเหตุนี้ จึงถูกตาต้องใจลิโป้มัน อย่างว่าแหละลิโป้ก็ต้องมีฐานเอกด้วย แกเราไปดักอ้วนสุดมันเลย โดยผ่านค่ายหลักของเรา แต่ด่านนี้มันก็ก๊อปมาจากแห่ฝือของภาคหกแหละ แค่ทำให้มันมีมิติขึ้นมากกว่าเดิม นิดนึง ภาคนี้ใช้ของเก่าเยอะมากเลยนะไอ้พวกด่านนะนะลองสังเกตดูดีๆ เออ เอมาอ้วนสุด โอ้เจ้ากล้าเผชิญหน้ากับข้าคนเดียวเหรอกล้ามากนะพอๆกับโง่เออเออเดี๋ยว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  โอ้ใหญ่แล้วก็ใส่ไปเลย มูโซ เออเฮ้ยจอยค้างอีกแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วมึง ฮึ่กระจาย ไงล่ะอ้วนเสี้ยวโดนไปอีกหนึ่งที ปึ้มเข้าไป โอเคใกล้ตายละครึ่งหลอดไอ้ขวาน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 เก็บมา โอ้ฟ้าลูกน้องติดตามมีทั้งหมดสี่ตัวเหรอ เอาสิ งั้นก็เจอ ไฟเข้าไปเรียบร้อยอ้วนสุดเฮ้ แล้วเราก็จัดการตัวที่เหลือซะ ฮ่า ไอ้พวกนี้ถ้าแม่ทัพใหญ่มันตายมันก็ไม่หนีนะไอ้พวกแม่ทัพที่ติดตามมาเนี่ย มันไม่เหมือนกับ ภาคหกไงภาคหกถ้าเราฆ่าแม่ทัพใหญ่ของมันปุ๊บ ไอ้ผู้ติดตามเนี่ยหายเลยหนีเลย
Ah, you are truly an inspiring sight to behold, brother.
แต่ภาคนี้ ไม่ใช่
I must follow your lead.
เอาละขั้นต่อไปเราก็ ไปจัดการศัตรูที่อยู่ข้างล่าง คือพยายามจัดการศัตรูที่อยู่รอบปราสาทแห่สื่อไว้นะ ถ้าเราจัดการได้หมดแล้วก็มันจะเป็นงานง่ายของเราไงในตอนท้าย แล้วก็พยายามจุด จำจุดไหเหล้าไว้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหน ซึ่งผมก็จำได้ไม่หมด จำเท่าที่พอจำได้นะเอ้ยน้ำลึกน้ำลึกไอ้ห่าตรงมาตรงน้ำตื้นมานี่ เอามูโซเข้าไปซะ บึ้มพายุไฟ มาเด้เข้ามาเลยครับ ซึม มูโซ มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเลยหาใหม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยนะมันทะลวง มันทะลวงกาดเข้ามา ฮ่า เฮ้ยน้ำลึกไม่ได้ไม่ได้ ต้องอยู่ในที่น้ำตื้นเข้าไว้ มา โชชาชื่อที่ชูซึม มาแล้ว เจอมูโซหน่อย เฮ้ย ซึมเรียบร้อยปิดแบบสวยๆ <laughs> โอเคต่อไปแล้วก็ไปขึ้นสะพานที่มันอยู่ตรงกลางเลยนะ เดี๋ยวกล้องมันจะแพนขึ้นไปบนปราสาท ถ้าเรา รอรอไปเลยเดี๋ยวมันกล้องไม่แพนเดี๋ยวจะไม่เกิดท่าสวยๆเอ้ยเดี๋ยวจะไม่เกิดภาพสวยๆเล่นหลายรอบเว้ย <laughs> เพราะว่าภาคนี้มันเล่นยากเราจะต้องจำอะไรหลายๆอย่างในแต่ละด่านนะนะ เพื่อในการเล่นง่ายขึ้น แต่ ใกล้ถึงละ นั่นไงสะพาน เออกล่องแผ่ไปข้างบนแล้ว
A ballista has been set up on the castle walls.
<laughs> มี การติดตั้ง
We must destroy it to assist our allies' progress.
บาเลส ตาไว้บนปราสาท เราต้องทำลายพวกมัน เพื่อช่วยเหลือพันธมิตรของฝ่ายเรา
So you are my next opponent.
ตาม นั้น เนี่ยแหละไอ้ตรงบาเลสตานี่แหละทำลายบาเลสตานี่แม่ง
What a disaster.
เฮี้ยจริงๆยอมรับเลย
No excuse for troubling you with this rabble.
เหวอไปเลยตอนแรกนะที่เล่นนะนะ เดี๋ยวก็รู้ว่ามัน พิษส่งมันร้ายกาจยังไงพวกนี้เราต้องทำลายให้หมด ใส่มูโซไปเลยปั้ม เออเฮ้ยโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว ตีต่อไปไม่ต้องกลัวโอ้โห อุ้ยแดงโอ้โหกูจะตายแล้ว อือโดนสะกิดทีเดียวก็ตาย แต่บาเลสต้ายิงไม่ตาย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกแม่ทัพ วิ่งขึ้นมาทำไม อีกอย่างไอ้พวกแม่ทัพโอ้ยโอ้ยไอ้พวกแม่ทัพที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกลูกน้องด้วยนะ มันไม่โจมตีเราเว้ยเฮ้ย <laughs> คือมันขึ้นมาผิดจุดไง มันต้องอยู่ข้างล่างไอ้พวกเนี้ยผมตามขึ้นมาทำไม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับแต่มันจะเสียเวลาเรา อู้แบบแบบแบบเฮ้ยแม่ทัพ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 ตั้มเข้าไป ยังยังแต่ก็ระแวงกลัวมันจะตีเหมือนกันไม่ไงโอ้ยไห่เล่า อยู่ข้างหลังกูหรือ ตึ้มเข้าไป อ้าวตกลงไปข้างล่าง <laughs> สบายใจแล้วกู ทำลายเครื่องยิงบอลสตาร์ให้หมด จ้า ทามูโซเต็มแล้วเราเราก็ใส่ไปเลย <laughs> ตัวทีลิ้นรัวนิดหนึ่ง ใส่เข้าไปเอา อ๋อ โอ้ยมีขวานอยู่ตรงนั้นแต่ไว้ก่อน ขอเคลียร์ ไอ้ป้อมนี้ก่อนอ่ะฮะ เรียบร้อยจ้ะ ชุดเกราะเก็บมาทำไมไม่สำคัญ เฉพาะจังหวะนี้นะแต่ขวาเนี่ยสำคัญ แก แค่โดนสะกิดทีเดียวก็ตายแล้ว โดนลูกธนูของศัตรูดอกเดียวก็ไปเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้น อย่าได้ประมาท พยายามจำไหเหล้าไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บเอ้ยไม่ใช่ไหเหล้าโอ่งโอ่ง แหม นี่ไงเหลืออีกสามจุด ไปไปเลย แต่ตรงนี้ไม่ต้องซีครับไม่ต้องซีเครียด ซึมเข้าไปเหลือครึ่งหลอด อีกหนึ่งที บึ้มไม่พังไอ้เวน เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเหลืออีกสองตัว จ้อ ทำลายไปเลยแม่งโคตรเสียเวลาที่ไหน <laughs> โดนอยู่ ใจเย็นดีพี่น้องโอ้โหโอ้โห ซึมโหถ้าสมัยนั้นมีปืนกลนะหรืออะไรที่มันยิงรัวๆนะโอ้โห เรียบร้อยครับฝ่ายไหนมีฝ่ายนั้นชนะครับ มีสักร้อยเครื่องนะยิงเข้าไป ยังไงก็ชนะยังไงก็ได้ครองแผ่นดินโอ้โห ตึ้มอ๋อไม่พังอีก เอ๊ะเรียบร้อยไม่ให้อะไรกูเลย เอาติดขอบไอ้ห่าเอ้ย ข้อเสียของภาคนี้อย่างคือชอบติดขอบเลย โดยเฉพาะเวลาขี่ม้าเนี่ยโอ้โหติดขอบชิบหาย ทั้งทั้งที่ไม่ควรติด เอ๊ะ ซึมเข้าไปซึมเข้าไป พังแล้วจะพังแล้ว เอาไปอีกหนึ่งดอกเอาไอ้พวกถ่ายเรือมาได้ไงวะ อย่า เอ๊ะเราเคลียร์ บาเลสตาเรียบร้อยแล้ว
Opportunity to strike.
นี่เป็นโอกาสที่เราจะเข้าโจมตี เวลาของไอ้ลิโป้มันหมดแล้ว มา อ่ามีแม่ทัพพลังยังพอได้ หมายถึงพลังของเรานะ ใส่ไปเลย อืมซึมอย่างน้อยก็โดนตีสักสองทีก็น่าจะตายเราอะ เพราะฉะนั้นบวกกับพวกมันได้เลยใจคุณแน่พอ ซึมเข้าไป มีสองตัวมีสองตัว เอ๊ะ ใส่เข้าไปตายไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง อึ๊บ จ้อแล้วก็ ซึมเรียบร้อยหมดตรงนี้ <laughs> เก็บของเท่าที่จำเป็น แล้วก็ไปหาโอ่งกันเดี๋ยวจะพาไปเก็บ เท่าที่พอจำได้นะ
You are truly an inspiring sight to behold, brother. I must follow your lead.
ก็คือ ในป้อมเราหนึ่งจุดฐานใหญ่เรา จะมีมันโถอยู่สองลูก
No mercy. The one with the
จะไม่แสดงความเมตตาต่อศัตรูไม่จับเป็นไม่ปราณี เราต้องชนะ ตามนั้น นี่ไงมันโถสองลูก แล้วก็เนื้อติดกระดูกอยู่ทางข้างบนอยู่ตอนบนสุดไอ้ตรงที่เราปราบเตียวเลี้ยวนั่นแหละ ไปกันเลยยาวๆ เราต้องเซฟพลังของตัวเองไว้ด้วย ไอ้ป้อมนี้ จำไม่ได้ว่ามีไหมแต่ก็ ไม่เอาเพราะว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าขี้เกียจค้นหาเอาที่จำได้เว้ย เอาให้พลังมันเลยสักครึ่งหลอดไปก่อน เราถึงจะอุ่นใจ <laughs> เดี๋ยวต้องเผชิญหน้ากับลิโป้ด้วยไง มันอาจจะตีเราทีเดียวตายก็ได้ เอ๊ะนี่ไงได้มาละ ไปต่อไปเราก็ เข้าไปในตัวปราสาทกัน จะสังเกตไหมผมไม่สับอาวุธเลย เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะ <laughs> เวลาสับอาวุธเราก็โดนตีอยู่ดี ศัตรูสามารถทะลวงเข้ามาได้มันไม่เหมือนภาคแปดภาคแปดมัน เราตอนที่เราสับอาวุธเรายังเป็นอมตะ นิดนึงอ่า เออศัตรูอยู่ข้างหน้า
We must hold them back.
มาดิวะ
Do or die.
ซึมเข้าไปที <laughs> โดนถักถากอีเวน เออเนี่ยแต่ถ้าสุดท้ายโดนแน่นอนจอท่าตีน่ะ
You believe your wits are a match for mine?
ตึ๊บ ตึ๊บ ซึม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยไม่โดน ไม่เป็นไร แก้เขินไป ซึมเรียบร้อยจ้าสี่ร้อยห้าสิบตัว โอ้ ปราบแม่งให้หมด เอาล่ะมีศัตรูอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งจุด
Earned your reputation.
โอ้โหศัตรูโผล่มาสอง
The morale of our troops.
หน่วยทัพเสริมหน่วยทัพเสริมเดี๋ยวไอ้พวกนักธนูต้องเล่นมันก่อน โชว์ซึม เข้ามาเหรอหมูโซเข้าไป <laughs> โอ้ยอะไรแม่งเอ้ยทะลวงกาดเข้ามา นี่ เอาเลย โอ้โหโอ้โหโอ้ยเหลือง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 เดี๋ยวเดี๋ยวตาก่อนตาก่อนดิพวกมึงมูโซ โอเคได้แล้ว แม่งเอ้ย ประมาทไปมันทะลวงกาดเข้ามาได้ เอ๊ะ อืม บังอาจยิ่งนัก ไอ้ ฮึบ จ้อเจอพายุหมุนของกวนอยู่เข้าไป ซึม เดี๋ยว ตั้งหลักดีๆ อันตรายพวกนี้ อือ มาสองก็ไม่กลัวโอ้มาแค่สองตัวน่าจะเจอสักสี่ตัวเนาะ สี่ตัวกูวิ่งหนีแล้ว โหไม่อยู่หรอก เอ๊ะ อือ อือได้มาเม็ดนึง เรียบร้อยไปหนึ่งฮะ
Necessarily to lose.
ง่ายๆครับ เหลืออีกหนึ่งตัว จ้อเรียบร้อยหมด วู้ เกือบตายแล้วไหมล่ะ โอเค โอ้ยโดนยิง
Ah, you are truly an inspiring sight to behold, brother.
อ่าเข้าปราสาทเลยดีกว่า มาลิปโป้มาเจอกันหน่อยจัดการพวกนักธนูก่อน มูโซ จงเข้ามาให้เป็นพันๆ ข้าจะพาพวกเจ้าไปสู่นรก เอง
I am here to face you personally.
อะไรวะอะไร เจ้าพาไปสู่นรกเหรอ เอาหยุดอีก สายจอย
Lubu's reign of
เราจะยุติเรื่องนี้ เราต้องจัดการ lubu เอ้ยมันติง ได้ยินเสียงนะโว้ยอุ้ยเกือบตาย อาหายเล่าอยู่ข้างหน้า ไอ้พวกนักธนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมูโซ ซึมเข้าไปกระเด็นจ้า มีอีกเม็ดนึงเอาดิเอาดิ ตีมาเหรอลิโป้ ฮือฮือโอ้ยลิโป้จะตายแล้วเก็บของมา อาฮ่าแจกกัน มาเลย ตึ้งเข้าไปไม่ตายงั้นก็เล่นแม่นางเตียวชานก่อน นี่ทำให้อิลิโป้โมโหเล่น เตียวชอนไม่ เสร็จกูละมึง ซึมโอ้ยเรียบร้อยโอ้โห ผ่านฉันหลุย เหนื่อยมาก <laughs> แต่ก็มีให้ลุ้นระทึกนิดนึงสายจอยหลวม เข้าสู่ช่วง cutscene ภาคนี้มันดูแบบ cutscene หม่นๆเนาะสภาพแวดล้อม เดี๋ยวแล้ว อ่ามาแล้วครับลิโป้ถูกจับตัว
Loosen these ropes!
คลายเชือกออกหน่อยสิวะมัดแน่นเกินไปแล้ว
They're just right for a wild animal.
เฮ้อ มัดเสือ มันก็ต้องมัดให้แน่นๆสิวะ อะยังมี ฤทธิ์
Xiahou Dun.
แห่ หัว
Fine work.
ทำได้ดีมาก
Cao Cao,
เช่า เช่า
I hear that you make use of tough enemies.
เจ้าชอบใช้ประโยชน์จากศัตรูที่แข็งแกร่งใช่ไหม
Then use me.
ข้านี่แหละ
The world will be yours.
โลกทั้งใบจะเป็นของเจ้า
Have some dignity, Lu Bu.
มี ศักดิ์ศรีหน่อยสิวะไอ้ลิ โป้
Die like a man of courage and integrity.
ตายอย่างผู้กล้า และมีเกียรติ
Kill.
อืมงั้นก็ตามนั้น เอามันไปประหาร ไอ้โจโฉ ไอ้โจรชั่ว ประหารกูทำไม
So,
บทมันมีแค่นี้แหละภาคเนี้ย
you have shown mercy
เจ้า จะแสดงความเมตตาต่อสัตว์ร้ายตัวนี้ไหมล่ะ
to that animal?
<laughs> เราปียังสายหัว
Hmm.
Kill me.
ฆ่าข้าได้เลย
I am ready to die.
ข้าพร้อมที่จะตายแล้ว
No.
ไม่ดีกว่า
Stand,
ลุกขึ้น เถอะจางเหลียว
Zhang Liao. You will be an integral part of my plans.
เจ้าจะเป็นส่วนหนึ่ง ในแผนการที่ชั่วร้ายของข้าว้าวโฮโฮตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับว่าเย่